และอาจารย์บุญทาสามารถทำลายกล่องไม้โบราณและปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังไปได้ พวกเขาคิดว่าเรื่องราวของคำสาปได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือการทำลายกล่องไม้ไม่ได้ลบล้างทุกอย่าง มันเพียงแต่ปลดปล่อยพลังที่ถูกกักขังไว้ และตอนนี้เงามืดที่รอคอยโอกาสกลับมาเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง วันเวลาผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ที่ป่า การพยายามที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่ความฝันร้ายยังคงตามหลอกหลอนเธอทุกคืน เธอฝันเห็นหมู่บ้านร้างและแท่นบูชาที่เธอเคยต่อสู้กับพ่อหมอคำพอง แต่มันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงดูดเธอกลับไปยังสถานที่นั้นอีกครั้ง คืนหนึ่ง ขณะที่การนอนหลับ เธอได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ที่ดังมาจากมุมมืดของห้อง เสียงนั้นไม่ใช่ของพ่อหมอคำพอง แต่มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่ใหญ่และน่ากลัวกว่านั้น เสียงกระซิบบอกเธอว่าข้าได้กลับมาแล้ว เจ้าหนีข้าไม่พ้น เธอตื่นขึ้นมาอย่างตื่นตระหนกและรีบโทรหาน้ำฝน เพื่อนรักของเธอ น้ำฝนเองก็เจอกับความฝันแบบเดียวกัน เธอเริ่มฝันเห็นเงาดำที่ลอยวนอยู่รอบๆ บ้านร้าง และรู้สึกว่าคำสาปนี้ยังไม่จบลงอย่างสมบูรณ์ ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปหาหมู่บ้านร้างอีกครั้ง โดยครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ไปเพียงเพื่อต่อสู้กับคำสาป แต่เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังมืดที่ยังคงอยู่ในหมู่บ้าน เมื่อพวกเขากลับมาถึงหมู่บ้าน พวกเขาพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูเปลี่ยนไป เงามืดที่พวกเขาเคยต่อสู้ดูเหมือนจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แม้ว่าหมู่บ้านจะดูเงียบสงบ แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความหวาดกลัว อาจารย์บุญทาที่เคยช่วยพวกเขามาก่อนบอกกับพวกเขาว่า การทำลายกล่องไม้โบราณไม่ได้ลบล้างคำสาปอย่างสมบูรณ์ มันเพียงแต่ปลดปล่อยพลังที่ถูกกักขังเอาไว้ พวกเจ้าทำได้แค่หยุดพ่อหมอคำพอง แต่ยังมีพลังอื่นที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำสาปนี้ พลังมืดที่อาจารย์บุญทาพูดถึงนั้นคือพญาเงา สิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่และทรงพลังมากกว่าพ่อหมอคำพอง พญาเงาคือวิญญาณที่ถูกกักขังในเงามืดและคอยควบคุมพลังของพ่อหมอคำพองอยู่เบื้องหลัง เมื่อพวกเขาทำลายกล่องไม้ พวกเขาปลดปล่อยพญาเงาออกมาด้วยโดยไม่รู้ตัว พญาเงาไม่ใช่แค่คำสาปหรือวิญญาณธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่ควบคุมวิญญาณทั้งปวง พญาเงาต้องการจะครอบครองโลกทั้งใบ ตาละมันเริ่มดึงดูดวิญญาณที่เคยถูกปลดปล่อยกลับไปหามันอีกครั้ง การและน้ำฝนรู้ว่าพวกเขาต้องหยุดพญาเงาให้ได้ ไม่เช่นนั้นมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง และพลังที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าจะรุนแรงและน่ากลัวกว่าที่พวกเขาเคยพบมา การต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดา พวกเขาจะต้องหาวิธีทำลายพญาเงาและปกป้องโลกจากพลังมืดที่เก่าแก่และทรงพลังนี้ และครั้งนี้มันจะต้องใช้มากกว่าความกล้า แต่มันจะต้องมีการเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ ขณะที่การและน้ำฝนยืนเผชิญหน้ากับพญาเงา ร่างมืดนั้นสูงใหญ่และเต็มไปด้วยพลังที่เกินกว่าจะควบคุมได้ สายตาของพญาเงาที่ลุกเป็นไฟสีแดงจับจ้องพวกเขาทั้งสองอย่างไม่ละสายตา ลมเย็นเยือกพัดผ่านท่ามกลางหมอกหนาทึบ และบรรยากาศรอบๆ เต็มไปด้วยความตึงเครียด ราวกับทุกสิ่งกำลังถูกควบคุมโดยพลังแห่งความมืด เราไม่ควรอยู่ที่นี่นานเกินไป น้ำฝนกระซิบขณะที่เธอรู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่การกลับมีความรู้สึกบางอย่าง เธอรู้ว่าพญาเงานี้ไม่ใช่แค่ศัตรูที่พวกเขาต้องทำลาย มันเป็นพลังที่เก่าแก่และทรงพลังมากกว่าสิ่งที่พวกเขาเคยพบมา เราต้องหาวิธีหยุดเขา การกล่าวด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น แต่เต็มไปด้วยความกังวล อาจารย์บุญทาที่อยู่ข้างหลังทั้งสองคนยืนมองด้วยความเคร่งขรึม เขารู้ดีว่าพญาเงาไม่ใช่สิ่งที่จะถูกทำลายได้ง่ายกลาง พญาเงานั้นคือจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกับความมืดของโลกนี้ มันเก่าแก่ยิ่งกว่าพ่อหมอคำพอง หากเราจะหยุดมัน เราต้องหาวิธีทำลายพลังที่ควบคุมมัน ทันใดนั้นพญาเงาก็เริ่มเคลื่อนไหว เขาก้าวเข้ามาใกล้ทั้งสามคนอย่างช้าๆ แต่ละก้าวของเขาสั่นสะเทือนพื้นดิน เงามืดที่ลอยวนรอบตัวเขายิ่งทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวยิ่งขึ้น พวกเจ้าจะหนีข้าไม่พ้น ข้าคือเงาที่ไม่มีวันหายไป เสียงของพญาเงาดังก้องไปทั่วป่า ราวกับเสียงของความมืดที่แทรกซึมเข้าสู่หัวใจของทุกคน น้ำฝนเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น แต่การยังคงยืนนิ่ง เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่ในตัวเธอเองเป็นพลังที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน มันเชื่อมต่อกับพญาเงาในทางที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ อาจารย์ เราจะทำยังไง การถามขณะที่เธอรู้สึกถึงพลังนั้นที่เต้นแรงขึ้นในตัวเธอ อาจารย์บุญทามองไปที่การอย่างครุ่นคิด เจ้ามีพลังบางอย่างที่สามารถต่อสู้กับพญาเงาได้ แต่เจ้าต้องค้นหามันจากภายในตัวเจ้าเอง การรู้ว่าสิ่งที่เธอต้องทำคือการเชื่อมต่อกับพลังนั้น แต่เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ในขณะที่พญาเงาเริ่มก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น เธอตัดสินใจยกมือขึ้นและเรียกพลังจากภายใน ทันใดนั้น พลังที่อยู่ในตัวเธอก็เริ่มก่อตัวขึ้น แสงสว่างสีขาวปรากฏออกมาจากร่างของเธอ และทันใดนั้นพญาเงาก็หยุดเคลื่อนไหว เขามองไปที่การด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เจ้า เจ้าคือผู้ที่จะปลดปล่อยข้าหรือทำลายข้าพญาเงากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป การรู้ว่าเธอมีพลังที่จะเลือกได้ว่าจะปลดปล่อยพญาเงา หรือทำลายเขาไปตลอดกาล เธอต้องตัดสินใจว่าทางไหนคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ พญาเงากำลังรอการตัดสินใจของเธอ ขณะที่พญาเงาหยุดเคลื่อนไหวเมื่อเห็นแสงสว่างที่ออกมาจากร่างของการ บรรยากาศรอบๆ เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดชะงัก ราวกับว่าทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหวเพื่อรอดูว่าการจะตัดสินใจอย่างไร การรู้ดีว่าพลังที่อยู่ในตัวเธอคือกุญแจสำคัญในการหยุดยั้งพญาเงา แต่เธอยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงวิธีที่จะใช้มัน เธอรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ระหว่างเธอกับพญาเงา บางอย่างในตัวเธอบอกว่าพญาเงาไม่ได้เป็นเพียงแค่ศัตรูที่ต้องถูกทำลาย ข้าเคยมีชีวิต มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง จนกระทั่งข้าถูกกักขังอยู่ในเงา พญาเงาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแค้น และเจ้าคือผู้ที่จะปลดปล่อยข้าหรือทำลายข้า น้ำฝนและอาจารย์บุญไทยนออยู่ข้างหลังเธอ พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่การกำลังเผชิญหน้านั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง พญาเงาเป็นพลังที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่จะคาดเดาได้ การเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำลายมัน น้ำฝนตะโกนขณะที่พยายามจะเข้าไปช่วย แต่เธอถูกเงามืดกั้นเอาไว้ อาจารย์บุญทาพยายามส่งสัญญาณให้การท่องบทสวดเพื่อทำลายพญาเงา แต่การรู้ว่าพญาเงาเป็นพลังที่ใหญ่เกินกว่าจะถูกทำลายด้วยมนต์ธรรมดา ไม่ เราไม่จำเป็นต้องทำลายเขา การตอบเบาๆ พร้อมกับยกมือที่เปล่งแสงสว่างขึ้นอีกครั้ง เธอตัดสินใจจะใช้พลังในตัวเธอไม่ใช่เพื่อทำลายพญาเงา แต่เพื่อปลดปล่อยเขาจากคำสาปที่กักขังเขาไว้หลายศตวรรษ แสงสีขาวจากมือของการเริ่มสว่างจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนเงามืดที่ล้อมรอบพญาเงาเริ่มสลายไป พญาเงากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ในดวงตาของเขากลับมีแววของความโล่งใจ ข้า ข้าได้รับการปลดปล่อย พญาเงาพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาลง ร่างของเขาเริ่มจางหายไปพร้อมกับเงามืดที่เคยครอบงำ การยืนมองพญาเงาที่ค่อยๆ สลายหายไปในอากาศ เธอรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาสู่หมู่บ้าน บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยพลังมืดกลับกลายเป็นความเงียบสงบ ต้นไม้ที่เคยแห้งเหี่ยวเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง วิญญาณที่ถูกกักขังในหมู่บ้านนี้ได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ น้ำฝนและอาจารย์บุญธารีบอกเข้ามาหาการ เจ้าทำได้แล้ว เจ้าปลดปล่อยพญาเงาแล้วจริงๆ อาจารย์บุญทากล่าวด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความประทับใจ การมองไปรอบๆ รู้ดีว่าสิ่งที่เธอทำคือการเลือกที่ยาก แต่เป็นการเลือกที่ถูกต้อง เธอได้ปลดปล่อยพญาเงาและวิญญาณทั้งหมดจากคำสาปที่รุนแรง และในที่สุดหมู่บ้านนี้ก็ได้กลับมาสู่ความสงบอย่างแท้จริง